สาวสวยดังสำนึกผิด ประกาศตามง้ออดีตแฟน ลั่นไม่มีพี่หนูอยู่ไม่ได้ เดินหน้าง้อลั่นหนูอยู่ไม่ได้ กลับมาโสดอีกครั้งสำหรับเส้นด้าย สอดอ Style หลังเลิกกับอดีตแฟนหนุ่มไวท์สุทธิที่คบกันมานานกว่า แปด ปี ซึ่งล่าสุดโลกออนไลน์ต่างพากันแชร์บางช่วงบางตอนของการไลฟ์สดขายของของสาวเส้นด้ายที่พูดถึงการง้ออดีตแฟน และตอบชัดว่าจะมีโอกาส return หรือไม่อย่างไร โดยในคลิปสาวเส้นด้ายบอกว่า ฉันสอดอเวอร์ชั่นใหม่ไม่วีนแล้ว หนูไม่เอาแต่ใจแล้ว หนูเข้าใจแล้วว่าคนเราอยู่คนเดียวไม่ได้ คนเรามันเก่งคนเดียวไม่ได้ หนูเข้าใจแล้วถ้าไม่มีพี่หนูอยู่ไม่ได้นะคะ ร้านเขาสวยมาก นี่อยู่กับเขาตอนยังไม่เสร็จ แต่พอร้านเสร็จก็เลิกกัน จิตใจเธอจะไม่ชวนเราไปร้านเลยเหรอ หรือเธอกลัวใครเห็น ไปทุกคนไปเม้นเลย เข้าไปเม้นในคลิปเลย ไปช่วยกันง้อหน่อยเร็ว ช่วยง้อหน่อย เขาชวนอินฟูทุกคน เราก็น้อยใจ ไม่ใช่แค่อินฟูทุกคนด้วยนะ ชวนเพื่อนตูทุกคนจ้า ยกเว้นตูจ้า ไม่มีใครเหมาะกับเธอเท่าเราแล้วจริงๆ ง้อต่อไป ง้อต่อไป ถามว่าจะหาใหม่หรือจะง้อ ง้อสิ คนใหม่ไม่เอา ต้องไปบน บนกับใครดี บนที่ไหน ที่ทุกคนสงสัย ฝ่ายนั้นมีใหม่แล้วไม่ใช่ ที่มันขึ้นคำค้นหา ไว้มีแฟนใหม่มันคนละไว้ อันนั้นไว้ อันนั้นมันไว้ดารา คนละไว้กัน ยังไม่มีแต่เขาก็มีคนคุยอยู่ แต่ว่าไม่เป็นไร เราทำให้เกมเป็นแบบนี้เอง ถามว่าจะมีโอกาส return ไหม ไม่ได้ขึ้นอยู่กับได้ ขึ้นอยู่กับเขา ฉันพร้อมอยู่แล้ว ฉันรออยู่แล้ว